สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว ลูกปัดไอน้ำอควาบีท
อะไรอ่ะ
อ้าว อ้าวทำไมมือบีมเป็นแบบนั้นน่ะ
กรงเล็บมุบเบอรีนไง
อุ้ย ท่านจอมมารหันไทจิน
กรงเล็บปุ๊บ <laughs>
กรงกรงเล็บมุบเบอรีนไงมาจากหนังมาแวว
เหรอ
กรงเล็บพญามาร
กรงเล็บไก่เปล่าไก่ไก่ไก่ชนน่ะ
เฮ้ยแต่แม่ว่าเหมือนกรงเล็บไดโนเสาร์เนอะ
นี่นี่นี่บีมไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
เพื่อนพับให้น้ำ
เพื่อนพับให้เหรอ
น้ำมีเอากระดาษ เอ สี่ ที่บ้านไปให้เพื่อนพับ
อ๋อแล้วก็มาใส่เล็บแบบเนี้ย
เออเข้าใจทำเนอะ
อื แล้วเพื่อนในห้องมีใส่กันกี่คน
ก็หลายคนอยู่
สงสัยกลางวันนี้ไปเล่นแบบแหวมกันอยู่ใช่ป่ะ
<laughs> เออ โอ้โหถอดเล็บโอ้โหถอดเล็บอุ้ยถอดเล็บได้ด้วยโอ้
ดีอะดีดี
ไหนใส่ถ้าใส่ทำไงใส่ทำไง
ไม่ใช่
เออ อ่ากระดิกได้กระดิกได้
อันนี้น้ำมีว่าเทสุด
อามาแกะเร็วแกะสักทีอ่า
มาดูกันในกล่อง
ดูกันว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างลูกปัดไอ้น้ำอควาบีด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 โอ้โห
บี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 
มีมีมีหลายสีเลย ไหนแกะดูสิโอ
นี่
เม็ด้บี
นี่เม็ดบีดที่เขาให้เรามา
มีหลายสีเลย
โอเคมาข้างหน้าก็จะมีตัวอย่างให้เรา เราทำตามก็ได้นี่เขาก็มีแบบมาให้ส่วนหนึ่งนะแต่ก็ไม่เยอะมากนี่นี่นะครับใส่ยังไงครับแม่บีแบบที่เขาให้มา
ใส่ไว้ด้านหลัง
อ่าสอดเข้าไปเห็นไหมมันจะเข้าบ่าเข้าบ่าอ่าแล้วก็
นี่สอดเข้าไป
กลับด้านมาอ่าเราก็ขยับขยับให้มันตรง
เราก็มาดู
บิมรู้ได้ไงว่าเขาต้องใช้แบบนั้น อ๋ออย่าเทแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหุ่นเดี๋ยวหุ่นไปไกล
อ่าเมฆสีขาวเมฆสีขาว เที่ยวมาเลย
อ่าตอนนี้เลือกสีเม็ดบีดอยู่นะครับอ่า อ่า
นี่ขนาดยังไม่เรียงสียังสวยเลย
ใช่นี่เล่นเม็ดบีดก็คือฝึกสมาธิด้วยนะครับแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เดี๋ยวต่อไปเราไปเที่ยวอะบีมเราพกไปด้วยดีกว่ามะ
ดี
เออ
เวลานั่งรอสมมติว่าไปรออาหารเวลาเราสั่งอาหารหรืออะไรเงี้ย
อ่า อ่า
นั่งคีบไปรอ
อืมคีบไปเรียงไป โหเรียงสีเหลืองแล้วครับ
ต่อไปครับ
เร็วมากครับเร็วมาก ใกล้เสร็จแล้วครับทุกคน อ่าเสร็จยังครับแม่บี
เสร็จแล้ว
อ้าวขั้นตอนต่อไปฉีดน้ำ
อืม
อ่าฉีดให้ทั่ว โอเค อ่าดีๆนะครับขั้นตอนสำคัญนะครับขั้นตอนนี้ยังไงครับ
พลิกออกมาเก็บครับ
ประกบประกบประกบไปปั๊บยังไงครับ
ป๊าบป๊าบ
โอ้พลิกพลิกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตื่นเต้นป่ะบีม
นี่แล้วก็ยกอันนี้ออก
หุย
โอ้ วางบนนี้ก่อนไหมแล้วระหว่างเราจะพลิกออกมาเนี่ยอันนี้ก็น่าจะติดติดเอ่อหน่อยหนึ่งอ่าเดี๋ยวเราเลี้ยงต่อ
เช็ดตัว
แต่เราต้องเช็ดเพจเนี่ยให้แห้งสนิทนะครับ
ใช่ครับ
อ่านี่ดูสิสวยมากเลยอ่ะเม็ดบีดฉีดน้ำเสร็จปั๊บจับตัวเริ่มจับตัวแล้วเนี่ยอ่า
บีมเขาบอกให้ทำรูปเนี่ย
กระต่าย
รูปอะไรครับ
ตัวเนี่ย
โห
ใครว่าตัวอะไร
อันนี้เหรอกระต่ายหรือหมา นี่น้องๆเวลาเล่นนะห้ามเอาเข้าปากเด็ดขาดนะครับเออห้ามเอาเข้าปากนะเข้าปากเข้าจมูกเข้าหูไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ อันตราย
มันไม่ใช่ลูกอม
ครับ อ่าอันตรายใช่ไหมบีมอืม อืม วิดูง่ายนะ
ใช่ครับ
<laughs> บีมทำอะไรซ้อมเหรอซ้อมมืออ๋อบีมเขาซ้อมมือครับนี่ก็มีแผ่นให้เราอีก มันไม่เรียบบีมมันมันนูนขึ้น นี่ป่าต้องกดให้อ่าแต่ไม่ได้หรอก เขาถึงให้เรียงในเพจไงมันมีหลุมเล็กๆแล้วมันจะไม่ดิ้นไปไหน
ใช่เขาก็ยึดไง
อืม ใช่ โอ้แม่บีเรียงเม็ดบีดไกเสร็จแล้วครับผม โอ้เร็วมากเลยอะไรอะไรอะไรของคุณ <laughs> หยิบได้เหรอ กรงเล็บหยิบได้เหรอ
เม็ดสุดท้าย
เอาเม็ดสุดท้ายครับเม็ดสุดท้ายลูก
หมาปะ
ลูกกระตา
ลูกตาลูกตา
ตึมพอใส่ตาไปนี่ใช่เลยอ่ะ
อ่าเรียงให้เข้าล็อกด้วย
น้องหมาน่ารัก
อัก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 ฉีดน้ำให้ฉันหน่อยฉีดน้ำให้ฉันหน่อย ฉันอยากจะเป็นหมาแล้วฉีดเลย เขาบอกสิบนาทีมันจะแห้งเดี๋ยวเราวางไว้พักไว้ตรงนี้ฮ่าเขาท่าเขาท่าเขาท่าเอาเอาฝั่งนี้เอาที่เป็นรูปเนี่ยไว้ข้างบน
มันมีขอเป็นคนพลิกนะ
ใช่
อ่าบีมเป็นคนพลิก
ต้องจับตรงนี้ครับ
อื
อ่า
มคือ
อ่ะ
น้ำก็จะ
แล้วก็ยกสีขาวขึ้นมา
ชี
ว้าวแจ๋วเลย
เยี่ยมยอด
เราก็พักไว้ในนี้ก่อนคราวนี้ให้บีมเรียงแบบไม่มีแบบไม่ได้ใส่แบบเลยนะครับนี่พอแม่บีถอดแบบออกมาแล้ว รูปอะไรรูปอะไร
ดาว
ดาวใช่ไหมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นดาวไหม
ไม่น่าเป็น
นี่เดี๋ยวแม่แกะออกมาไว้ให้หมดเลยนะ
แกะออกมาหมดเลยเหรอ
อ่าเพื่อเขาอยาก
อ่า
ไม่รอดแน่
ได้สีอะไรนะ
อ่าโอเค โอ้เม็ดวีดสวยมากเลยอ่ะ
นี่
เสร็จยังเสร็จยังครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ได้ยัง เหมือนยัง
เฮ้ยเหมือนดาวไหนลองฉีดน้ำสิเฮ้ยได้ได้ได้ มองไปมองมาก็เหมือนคนยืนเหมือนกัน
<laughs> จริง
ขั้นตอนเดิมเลยขั้นตอนเดิมแบบเดิมเลยแล้วก็ยกขึ้น
ยกสีขาว จับด้วยประคองนี้ด้วยอ่า
สุขจำ
ชับ
ชับ ชึบอ้าวเสร็จแล้วนี่ดาว
ออกมาแล้วครับ
เราก็ให้เขาอยู่บนนี้แหละห้านาทีสิบนาทีเดี๋ยวเขาก็จับตัวแล้วเราก็ค่อยย้ายไปตรงอื่นนี่ อ่ะ ให้แม่บีหนึ่งรูปตามจินตนาการ รูปฟันปลอมไม่เอานะฟันปลอมอะแก่แล้วต้องใส่ฟันปลอม <laughs> อ่าเลี้ยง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 
เอาปันปลอม
<laughs> อุ้ยแม่เขาไม่บอกเราด้วยอะเขาจะเรียงเป็นรูปอะไร ดูกันเดี๋ยวดูกันวิรูปอะไรครับเนี่ยมีมีแฉกๆด้วย
พระ น้องลองพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
พระอาทิตย์เหรอ
เกมแดงแดง
ใช่แม่ทำพระอาทิตย์
อ๋อพระอาทิตย์ครับ
แต่ทีนี้
นี
เขาบอ่กเขาไม่กลมไง
นี่พระอาทิตย์หรือเชื้อโรคนะ
เหมือนไวรัสเลยอะ
ไวรัสไวรัส
โควิด
เปลี่ยนให้เป็นไวรัสดีกว่า
เหมือนโควิดเลยอะ
อ่า ฉีดน้ำก่อนครับ เอาอันต่อไป
ชีวิตเปลี่ยน
ปรึบง่ายมาก
ปึ๊บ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 บิมเบาๆบิมเบาๆ
แปมประมาณนะเอ๊ะ
อ่ามันติดอะไรอ่ะเอาบิมเบาๆดิ
อื ม
มันจะเป็นรูปอยู่ปะเนี่ย
อืม
ขาลุดขาลุด
หลุดเลยมารูปสุดท้ายแล้วครับ
เฮ้ยของ ของแม่นี่น่ารักดีนะ
เรามาดูกันว่าบีมจะจินตนาการรูปอะไร ตอนนี้ห้ามพูดนะเรียงให้เสร็จก่อนแล้วค่อยบอกเออ คุณเรียงอะไรครับเนี่ย
ดับไว้ให้
ใบอ่ะใบมา
อย่าเพิ่งใบ้แม่นึกว่าดูเหมือนไส้เดือนเลย
พีระมิดพีระมิด
ขอบอกว่า
พีระมิดพีระมิด
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเหรอภูเขา
น้องมีนจะบอกว่าสิ่งนี้มีสีเขียวน้องมีนใบสุดๆเลยนะ
อ่ะ ป้ารู้แล้วมั่นใจว่าไทยถูกแน่นอนต้นไม้ครับ
เออ เสร็จแล้ว
ว้า
อะไรครับมันคืออะไรครับ
ว ไหนหันหน้าไป
จรวดเหรอ
นั่นก็คือ
คืออะไรครับ
คือ
คือ
คือ คือ
อะไร
คือ
คือ
คืออะไร
คือ
บอกสักทีดิ
คือ
คือไก่
ต้นไม้
ต้น
ถูกต้องแล้วครับถูกต้อง อ่าต้นไม้
เออน่ารัก
อ่า
พีกออกมา
น่ะ อู้ ว้า
เติมเนิม
วอ่ะ เดี๋ยวรอให้เซ็ตตัวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องบีมเนี่ยจะเอาไปตกแต่งอะไรนะครับนี่ตอนนี้เรากำลังตกแต่งกรอบรูปของเราอยู่นะครับนี่คืออะไรครับเนี่ย
สีมีหัวเขามีตัวปั๊มไง บีมเขาเอามาปั๊ม
ปั๊มเป็นรูปต่างๆเหรอ อ๋อระวังโดน นี่แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดสีขาวนะครับเราก็เอาอควาบีดเนี่ยที่เราเรียงเสร็จแล้วเนี่ยมาวางตกแต่งเป็นเหมือนกรอบรูปแล้วบีมเขาก็เขียนลวดลาย นี่มีชื่อช่อง Beam Copphone อันเนี้ยยกไปวางไว้ตรงไหนของห้องก็ได้นะอ่าเดี๋ยวป๊าจะวางไว้ตรงนี้ก่อนโชว์ไว้ก่อนตรงตรงโล่อ่าน้องๆถ้าสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อกันได้ที่เว็บ Kidzandkai ดอท คอม นะครับหรือจะในแพลตฟอร์ม Shopee Lazada เดี๋ยวช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยป๋าใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อ้าวล่นเลย